สวัสดีนะักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1น,นะคะวันนี้ก็มาพบกับครูเนมนะคะในวิชาสุขศึกษาค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรานะคะจะมาทำใบงานกันต่อนะคะเป็นใบงานเดิมนะคะก็คือเหลืออีก2โลกใช่นหมคะก็คืออะไรคะเหลือโลกอะไรบ้างคะอ่ะโลกผื่นคันกับโลกอะไรคะโลกผื่นคันกับโลกอะไรเอ่ยอ่ะโลกฟกช้ำค่ะอ่ะ โรคแรกที่เราจะเรียนกันนะคะก็คือโรคผื่นคันค่ะสาเหตุของผื่นคันนะคะเกิดจากการสัมผัสสิ่งที่ทําให้เกิดผื่นคันดังนี้ค่ะ 1. น,นะคะพืชอย่างเช่นฝักหมามุ้ยฝักตําแยเถาคัน 2. นะคะก็คือสัตว์อย่างเช่นมุ้งหรือหนอนค่ะ 3. ม,มแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะเช่นยุงมดคันไฟมดตะนอย อันนี้ก็จะเป็นภาพของตัวบุ้งนะคะการโดนขนบุ้งนะคะจะทำให้เกิดผื่นคันได้ค่ะอาการผื่นคันนะคะก็คือเป็นผื่นหรือตุ่มเล็กๆอาจเกิดเฉพาะที่นะคะเช่นบริเวณหลังหน้าอกแขนขาหรืออาจเกิดทั่วตัวนะคะและมีอาการคันบริเวณที่ผื่นขึ้นค่ะ การปฏิบัติตนเมื่อมีอาการผื่นคันนะคะเมื่อเกิดอาการผื่นคันนะคะควรปฏิบัติดังนี้นะคะข้อที่1ล้างบริเวณที่เกิดผื่นคันนะคะด้วยสบู่และน้ําสะอาดหลายๆครั้งค่ะแล้วซับให้แห้งอ่ะในภาพนะคะก็คือเรานะคะจะล้างเรานะคะจะล้างบริเวณผื่นคันนะคะด้วยสบู่และน้ําสะอาดค่ะต่อไปข้อที่2นะคะ ทายาแก้แพ้หรือใช้แอมโมเนียหอมที่ใช้โดมแก้เป็นลมนะคะทาบริเวณที่เกิดผื่นคันค่ะ 3. นะคะไม่ควรเกาบริเวณผื่นคันนะคะเพราะอาจเกิดแผลถลอกนะคะและทําให้เชื้อโรคนะคะเข้าสู่ร่างกายได้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นภาพแอมโมเนียหอมนะคะที่ใช้ทาผื่นคันได้ค่ะ 4ีนะคะผื่นคันจากตัวบุ้งนะคะจะมีขนเล็กๆของตัวบุ้งติดอยู่นะคะให้นักเรียนนะคะใช้เทียนขี้บุ้งนะคะนําไปลนไฟอ่อนๆน,นะคะจนเทียนนิ่มค่ะแล้วนํามาคึงบริเวณที่เกิดผื่นคันให้ทั่วนะคะหลังจากนั้นนะคะให้นักเรียนนะคะล้างด้วยสบู่และน้ําสะอาดแล้วซับให้แห้งค่ะ ถ้านะคะถ้ามีอาการผิดปกติอื่นๆนะคะอย่างเช่นหายใจติดขัดหรือมีผื่นคันมากขึ้นนะคะนักเรียนนะคะต้องรีบบอกพ่อแม่หรือครูนะคะให้พาไปพบแพทย์โดยเร็วค่ะเพราะอาการอาจรุนแรงมากขึ้นนะคะและเป็นอันตรายร้ายแรงนะคะถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะต่อไปนะคะเป็นการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันอาการผื่นคันนะคะ ข้อที่1น,นะคะนักเรียนนะคะไม่เล่นในที่รกนะคะที่อาจมีพืชสัตว์หรือแมลงที่ทำให้เกิดผื่นคันค่ะข้อที่2นะคะรู้จักสังเกตตนเองนะคะว่าสัมผัสสิ่งใดแล้วเกิดผื่นคันนะคะและหลีกเลี่ยงการสัมผัสสิ่งนั้นค่ะจากในภาพนะคะก็คือการเล่นในที่โล่งนะคะจะช่วยให้นักเรียนนะคะป้องกันการสัมผัสสิ่งที่ทำให้เกิดผื่นคันได้ค่ะ โรคต่อไปนะคะก็คือโรคฟกช้ำนะคะสาเหตุของการฟรกช้ำนะคะเกิดจากการถูกกระแทกจากของแข็งนะคะหรือเกิดจากการหกล้มกระแทกพื้นค่ะอาการของฟกช้ำนะคะก็คือมีรอยฟกช้ำสีม่วงนะคะหรือเขียวคําค่ะที่ผิวหนังนะคะบริเวณที่โดนกระแทกค่ะ การปฏิบัติตอนเมื่อมีอาการฟกช้ำนะคะข้อที่1นนะคะนักเรียนนะคะต้องประครบด้วยความเย็นนะคะโดยใช้พอนขอโทษค่ะโดยใช้ผ้านะคะห่อน้ําแข็งน,นะคะหรือกระเป๋าน้ําแข็งน,นะคะมาวางบนบริเวณที่ฟกช้ำคะ่ะนานประมาณนะคะ1 0บถึงสินาทีค่ะเพื่อไม่ให้บวมะคะ่ะจากในภาพนะคะก็คือการใช้น้ําแข็งประครบบริเวณที่ฟกช้ำนะคะเพื่อป้องกันการบวมะคะ่ะ ต่อไปนะคะ2ให้บริเวณที่ฟกช้ำนะคะอยู่นิ่งๆหรือเคลื่อนไหวน้อยที่สุดค่ะ 3. นะคะถ้ามีอาการปวดนะคะให้รับประทานยาแก้ปวดแล้วนวนพักค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นการปฏิบัติตนนะคะเพื่อป้องกันการฟกช้ำค่ะก็คือเรานะคะจะไม่เล่นรุนแรงนะคะหรือชกต่อยกันนะคะและเรามาระ,ระวังนะคะในการเดรินหรือวิ่งค่ะ พราะอาจหกล,หล้มหรือชนกระแทกกับวัตถุนะคะทําให้เกิดการพกช้ำได้ค่ะผ่านักเรียนนะคะก็ต้องรู้จักป้องกันนะคะและแก้ไขอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยได้ด้วยตนเองนะคะจะช่วยลดความรุนแรงของอาการเจ็บป่วยนะคะและหายเป็นปกติได้เร็วค่ะทําให้มีร่างกายแข็งแรงนะคะและนักเรียนนะคะจะสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ตามปกติค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูเนมก็ขอจบไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ